สำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติงตังนะครับผม มื้อนี้นะครับติงตังก็จะพานะครับพี่น้องมาชมความงามนะครับของดอกผักขี้เหล็กนะครับผม ขี้เหล็กนะครับนอกจากจะอ่าใช้เป็นอาหารได้แล้วนะครับผมก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายนะครับผมอ่า เป็นต้นว่านะครับที่ติงตังจะพาพี่น้องนะครับมารับชมนี้นะครับก็จะอยู่ที่อ่าหนองน้ำสาธารณะนะครับผมเขาก็จะปลูกอ่าต้นขี้เหล็กนะครับเรียงรายไว้นะครับผมรอบรอบสระน้ำนะครับอ่ากะเวลาอ่าแตกยอดออกมานะครับก็สามารถที่จะไปทำเป็นอาหารได้นะครับผมแล้วก็ดอกของเขาก็จะมีความสวยงามนะครับผมอ่าใช้เป็นอาหารได้ใช้ใส่เป็นยาสมุนไพรได้นะครับสำหรับขี้เหล็กนะครับผมแล้วก็ยังเป็นอ่าที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับอ่านกสำหรับหนูสำหรับอ่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะครับผมก็เป็นที่พึ่งพิงของสัตว์อ่าป่าได้นำนะครับผมฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้ติงตังก็จะพาพี่น้องย่างเบิ่งความงามนะครับผมของดอกขี้เหล็กนะครับแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงกานะครับไปในตัวนะครับเป็นการผ่อนคลายนะครับผมซึ่งตอนที่ติงตังไปทำคลิปนะครับผมก็จะเป็นตอนเช้าๆอยู่นะครับประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่งนี่ละนะครับผมอ่าพวกนกพวกกานะครับก็ส่งเสียงกันเจื้อแจ้วนะครับผมน่าฟังกันทีเดียวเลยนะครับผมมาเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องมาชมนกชมไม้กับติงตังนะครับผม <laughs> นี่แหละเนาะเขาเอิ้นว่าอ่าชมนกชมไม้ของแท้เนาะครับผมย่างเบิ่งอ่าดอกไม้สวยๆนะครับดอกขี้เหล็กสีเหลืองสวยแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงกานะครับผมไปกับติงตังครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของติงตังนะครับผม คลิปหน้านะครับติงตังจะไปไหนนะครับจะไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของติงตังด้วยนะครับผมช่วงนี้จะไปไหนกะ ไปไกลบ่ได้ครับผมเพราะว่าพายุยังเข้าอยู่เนาะฝนยังย้อยสิๆอยู่นะครับผมแล้วก็ติงตังกะเป็นคนกำมอมบางนะครับ ถืกฝนเล็กฝนน้อยเนาะคิงคอง <laughs> คิงคองนะครับแต่ว่าอ่อนแอนะครับผมกะเป็นไข้เป็นหวัดนะครับมื้อนี้ก็เลยใช้เสียงได้บ่หลายนะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับติงตังโดยดีเสมอมานะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ